เก็บเอาก็ไปเก็บไปอยู่ของเฮาบ่ได้มาเก็บไปเจียว
มื้อนี้มาชมสวนพริก ต้นน้อยๆดกคักพี่น้องเอ้ยบักพริกขี้หนู เอาแนวนำเพิ่นไปปลูกบ่รู้ว่าสิ เกิดบ่เอาไปฝังไว้อยู่
มันเลยต้นหนึ่ง
ฮะ
นั่นต้นนั้นก็ดกคือกันมันบ่แม่นบักพริกขี้หนู
โอ้ยบักพริกปลูกทิ่มๆไว้ก็ได้กินเนาะ หญ้าก็เกิดผ้าโล่ผ้าง่ายพี่น้องเอ้ยจนมันหลายหญ้านี่ อันนี้บักพริกเขือเนาะ พริกเขือพริกเขือ พริกเขือ งามคัก นี่หมองเพิ่นสิปลูกข้าวโพดอ้อเจาะ
มันเป็นหางหน่วยมันตัดใหม่
แม่น สวนคนมันพี่น้องเอ้ย มึงเอาข่างทั่วมาเหอะไว้ใส่บักเขือ
มันล่มตัว
อืม
ตะกี้ท่านไว้นะมันล่มลง
แห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งกกกอกล้วยกกกล้วยเรา เบิ่งเข่าติล่ะ มันสิได้กินบ่ทางใดมีเข่าก็เอาไว้แนวในเด้อสิไปซื้อเอาดอก ปีหน้าบ่มี พันเข่าดอก คุณพ่อใหญ่ได้กล้วยเครือหนึ่งมาล่ะ ถือลันตาลลันตาลมาล่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นโพนมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดว่าสิปลูกใหม่ ฝนก็บ่คือ
ตะมวน เบิ่งบักเขือต้นเดียวเรา ห้อยเก็บไปใหม่ๆล่ะว่าหมอนี่
เพื่อไปเก็บหมู่บ้านก่อน
อุ่น หน่วยแซวสะอยู่พุ่น งานหน้าก็เป็นตะมวนตะงันโอ้บักบวบเพิ่นก็มีพุ่น สิให้เบิ่งบักบวบ
โอ้ยจะเสียดายของเขา
บวบหอม บวบหอม อันไหนเหรอ
แหมมันกินหมด
นกนะ
มาขนาดบ่มาสองมื้อนี่
นกก็กิน คนก็กิน เอ้า โอเคพี่น้อง